สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับในยามเย็นๆแรงๆนะครับตอนนี้ส พาโชคก็มาที่ วัดกุดแห่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศ
แล้วว่าที่พระเห็ดมาทำหันนี่ก็
สำหรับ วันที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องเพิ่นก็มาอยู่ครับ
ใส่ตรงอย่างไว้นี่ก็ได้
ตอนนี้ส พาโชคก็มาคำแล้วพี่น้องก็คือสิเบาบางแล้วล่ะครับตอนนี้ก็ได้
ไม่กันนั่นก็ได้
เมื่อเช้าก็น่าจะหลายอยู่ครับ
เพิ่นเบิดห้องเอาไปให้ก็ได้
นี่แหละครับคือบรรยากาศณปัจจุบันนี้ครับ ตอนเย็นๆของวันที่
โอ้มันก็สี่โมง
ยี่สิบหกนี่แหละครับ
สี่หกนี่
นี่แหละครับพี่น้องก็ มีอยู่ปลายๆเนี่ยครับมีมาเรื่อยๆครับ
สี่โมงสามสิบแล้ว
ครับตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆเนี่ยแหละครับพี่น้องก็
มาเด้อแม่มาเด้อ
นี่ครับ
มากราบไหว้ปู่เฮา เจ้าดอกไม้ธูปเทียน
มีมาเรื่อยๆครับ
แต่เว้นก็ค่อยๆลงแล้ว เออ อาจจะว่าโอ้บ่ได้มาแล้วก็บ่ได้ไปกราบปู่ว่าซั่นก็มาแม่
นี่แหละครับบรรยากาศยามแลงครับสำหรับมื้อนี้ครับส พาโชคกะ
เออ มาเอาดอกไม้ธูปเทียนนำเพิ่น
ย่างเลาะเราเบิงแผงลอตเตอรี่
บูชาบาทหนึ่ง
มื้อนี้เป็นจังไรสพาโชคก็แวะมาสิละครับมาตลอดครับ
ห้าบาทสิบบาทก็ได้แม่เอ้ย แม่ไปก็ซ่าแล้ว เออ
มาอยู่ตลอด
เพิ่นก็สิต้อนรับนางต้อนรับผู้นี้เออ
ครับ นี่แหละครับบรรยากาศสำหรับมื้อนี้ครับ โอ้มาเจอดาราคนเดิมแล้วครับ
เจอคนสวยแล้ว
สวัสดีครับคนสวย
จ้า
ทั้งสวยทั้ง
สวัสดีค่ะสวัสดี
น่ารักครับ
สวัสดีตอนเย็นนะคะสวัสดียามมื้อแลงค่ะ
คนนี้ครับสวัสดีตอนเย็นสวัสดียามแลงเด้อเจ้ครับเป็นยังไง
แมน ภาษาไทยเรียกตอนเย็นเนาะ
ครับ
จ้า
ตอนเย็นค่ะ
อยู่ดีสำบาย
อยู่ดีสำบายมื้ออื่นจังสิฟันทงไห้เนาะ
บ่ บ่
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะสามตัวสองตัว
ได้แน่นอนมืออื่น
ได้แน่นอนค่ะ และลูกหลานของเราจะรวยไปด้วยกันนะคะพรุ่งนี้นะคะ
โอ้ครับครับ
จ้ะ
ฟันธง
ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มืออื่น ตอนนี้เยี่ยมเยี่ยมน้อยนึงได้บ่ครับตอนนี้เยี่ยมเยี่ยม
ฮะ ไปย้อนดูคลิปวันที่สิบเจ็ดนะคะ
โอ้โอ้คลิปวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับโอ้
จ้ะ ว่าตัวนั้นมันต้องมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมเจแล้วบอกว่าให้ไปย้อนหลังไปดูคลิปของส
จ้ะ
พาโชคเก่าๆพุ่นนะครับ
แม่นค่ะ
วันที่สิบเจ็ดด้วยค่ะ
วันที่สิบเจ็ดอะค่ะ
คันพี่น้องคลิกไปเบิ้งอันใดที่เห็นหน้าเจจินดานั่นแหละครับพยายามเบิ้งทุกคลิปครับพี่น้องอย่าพลาดนะครับเด้อครับ
จ้ะ แล้วก็สามตัวได้มาแล้วค่ะ
ครับ
ได้มาเมื่อคืนนี้ แต่ว่าจะฟันธงพรุ่งนี้
มี แย้มมาสักตัวหนึ่งได้ไหม
วันนี้วันพระแย้มไม่ได้
โอ้วันนี้วันพระไม่ได้โอ้เผ็ดสินครับครับ
ผิดศีลไม่ได้ค่ะ ขอเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รอพรุ่งนี้ไม่เป็นไร
จะรออีกวันหนึ่งวันเดียว
วันเดียว
<laughs>
เนาะ
แล้วเราจะจวดไปด้วยกัน
โอ้
แล้วเราจะรวยไปด้วยกัน
ครับ เพราะว่าวันนี้เจ๊จินดาต้องไปนั่งสมาธิ
อันนี้เลขของเราไม่เกี่ยวกับเลขวัดที่นี่นะคะ
ครับเลขของเจ๊อย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณเจ๊มากๆครับขอบคุณ
โอเคนะคะ
ค่ะขอบคุณ
หลายๆครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบก็ซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้พาจวดแล้วก็
ค่
ครับ
พา
ะ
อืม
มื้ออื่นรวยไปน้ำกัน
พรุ่งนี้มันจะรวยแล้วค่ะ
ครับมื้ออื่น
วันนี้
วันนี้ขออนุญาตก่อนเพราะวันนี้เป็นวันพระ
มื้อนี้ขอเป็นน้ำย่อยได้บ่มีเจ็ดหกบ่
บ้ากองอากลาก
อืม
เด็กเจ็ดเก้าเก้า คุณน่ะใช่เลยนี่
ขอเจ็ดหกสองใบ
โอ้มีเท่านี้เองเมื่อคืนที่ฝันเห็นลุงตู่
อืม
ตั้งแต่อยู่มาจนแก่ยังไม่เคยฝันเห็นเลยอ่ะ
<laughs>
เพิ่งฝันเห็นวันนี้เอง
หกเจ็ดไม่มี
หกเจ็ดเหรอคะ
อ่ามีไหม
เจ๊เน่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 รอสักครู่นะคะ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเดี๋ยวจะเอาซองไปถวายพระอาจารย์ก่อนเด้อ
ได้ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือไล่ซื้อผู้ที่ร่วมทำบุญผ่านมาทางส พาโชคครับ ส่วนมากส พาโชคก็บอกว่าให้เอาเข้าบัญชีพระอาจารย์เป็นส่วนมากเพราะว่าส พาโชคก็บ่เคยมีเวลานะครับก็เลยแต่ว่าก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องคือเก่าละครับ
ทยอยทยอยมาเรื่อยๆญาติโยม
ก็มีพี่น้องฝากผ่านมานี่ก็หลายคนอยู่ครับ
รถงาน
ส พาโชคก็เลยเอาซ่องใส่ในซ่องผ้าป่านี่แหละมาลด
แบบต้นที่
มันสิได้สะดวกเนาะครับเนาะ
เออ
ก็มีหนึ่ง คุณรักษณีจีนานางนี่หนึ่งพันบาทครับ
ถ้าตัดไปท่านมาเดิน
คุณรักษณีจีนานางหนึ่งพันบาท
สามสิบบาทก็ว่าไป
คุณจุธารัตน์ หรือคุณแก้วนี่สามร้อยบาทนะครับ
เอาเองนั่นละ
คุณแม่แป๋วหรือคุณปรินดานี่ห้าร้อยบาทครับ คุณวีนาเพชรสิงห์ครับเจ็ดร้อยบาท
เฮ็ดไปต่อ
คุณสุภาวีนาคคำหนึ่งพันบาท คุณสุภรีวันชัยหนึ่งพันบาท นางนารีแพงคำดีสองร้อยบาท
แต่แค่เขาคือเราเห็น
นางพิษสมัยช้างยันหนึ่งร้อยบาท
เราอยู่แบบตัวมันเศร้ามัน บ่มีเวลา
คุณวิราสินีดีระสาสามร้อยบาท
ถ้ามันก็
คุณอำพร
มันเศร้าเป็น
สามร้อยบาทนสปิยวันขยอมดอกห้าร้อยบาท
เป็นเลยครับ
คุณสมัย วงเล็บจ่อยน้อยสามร้อยบาท
ช่วงแรกมันจะปวดกระโดดแต่แต่ยัง
คุณพิษสมัย
แต่เรา
สามร้อยบาท
เออมันยังยังพอมันยังกระโดด มาศึกษากับกระโดดเออ นั่งอยู่กับหมองเลยเป็นยัง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเลยขออนุญาตเล็กน้อย
เป็นยังละ
คุณศรีวลีวลัยศรี
แต่ก็เลยมากก็เลย
ให้วัดกุดแห่ห้าร้อยบาทครับ คุณ นราพัฒน์ ตาประพันธ์ห้าร้อยบาทคุณสุภาวินีแสนปาลีสามร้อยบาท คุณสุภาวดีแสนปาลีสองร้อยบาท
นี่กรรมการจะแยก อยู่เออ งานย่อมได้ตาม
คุณสุวนันท์สอนคำพาหนึ่งร้อยบาท นางไพวันสอนคำพาสามร้อยบาท นางอำนวย ล่าป้อมพร้อมครอบครัวสามร้อยบาท
เรื่องแต่ตั้งใจแบบนี้
สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่ร่วมทำบุญมากับทางวัด
สารคือ คือขาวเฮา คือเห็นงามก็คือ
ยอดเงินที่ผ่านมาทางส
เฮ็ดงา
พาโชคมือนี่มีอยู่
เออตั้งใจเลย
ก็บ่หลายครับแต่พอประมาณเพราะว่าส่วนมากพี่น้องกับฝากเข้าบัญชีพระอาจารย์เป็นส่วนมาก กับ ที่ผ่านมาทางนี้ก็เป็นเงินทั้งหมด เก้าพันสองร้อย บาทครับแต่อยู่ในซ่องมอบให้พระอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยแหละครับคือซ่อง มอบถวายทางวัดทุกซ่องเลยครับที่พี่น้องร่วมบริจาคมาครับ พระโชคก็ได้ ถวายปัจจัย ที่พี่น้องมอบมาให้ทางวัดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เตรียมรับพรนะครับเด้อพี่น้องก็ได้
ก็ขอขอบคุณ แอดมินส พาโชค สิได้นำเตือนใจจาก เอฟ ซี ต่างๆได้เข้ามาซอยเหลือ มาบำรุงพุทธศาสนาของเฮาในวัดกุดแห่นี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มีจิตใจกรุณามีศรัทธา ในการสิร่วมสร้างร่วมแปลงนำกัน ขอบคุณส พาโชคเพิ่นกะดำเนิน สิ่งเหล่านี้มาตลอด ก็ขอให้พวกท่านได้ตระหนักว่าเพิ่นมีความซื่อสัตย์ในสิ่งเหล่านี้ เพื่องานของเพิ่นจะดำรงไปด้วยดี ในฐานะของอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้สพาโชค
สร้างมาก มาต้นซ่าเลยแม่ลูก
กับแอดมินต่างๆ
การจะได้เหรียญกับ
กับเอฟซี ให้มีความสุขความเจริญ
มาเอาได้แม่เด้อ เออ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
ทำคนละน้องที่เจ็ด เหรียญก็ได้
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อไปใส่มาใส่ไก่คนนิยมสมพร
เออ เดี๋ยว ไป ให้แม่มาขึ้นบูชาก่อนเออสามร้อยเก้าเก้าบาท
เอา กิจการงานต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองอย่ามีแนวของแนวค่า
เออ บูชาไปแล้วก็เฮาก็ไปกราบไปไหว้เพิ่นอยู่บ้านคือเก่าล่ะ
เอาเงินทองไหลมาเทมาเด้อหมดหนี้หมดสิน
ได้เหรียญอยู่ใส่ก็ได้
ลืมตาอาปากได้ทุกผู้ทุกคนสา
สาธุสาธุส
ธุ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ เอชิตังปฏิตังตุมหังจิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจาจิโน จัตตโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังเอาสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ โอ้ ฮ้อนคักเนาะอาจารย์มื้อนี้เนาะฮ้อนคักมื้อนี้
ฮะ แม่นบ่
<laughs> เริ่มฮ้อน
อาจารย์บ่ได้กระดุกกระดิก
จักฮ้อนจักเย็นบ่อาจารย์บ่ บ่มีเวลา
โอ้ห่อน
ยอดทอดมือนี่หลายปานไหนเนาะอาจารย์ยอด
ประมาณ คือตำหนิไปแล้ว
<laughs> ประมาณ <laughs>
ที่พอมันจะว่าบ่ควรจะ
โอ้โอ้บ่ควรจะเปิดเผย
บ่ควรจะเปิด
ครับก็บ่เป็นหยังครับ
มื้อนี้ก็
<laughs> บ่เป็นหยัง
มื้อนี้ไปมื้อนี้ก็โดนเลย
บ่ครับ
โดนพอมันจะ
เออครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นั่นเลย มื้อนี้พอมันจะแล้วก็บ่สบาย พูดน่ะอยู่โรงพยาบาลอุดร้
ครับ โอ ครับ
อยู่อุดร
โอ้เราได้ไปโรงพยาบาลอีกแล้ว
แม่นแม่นเราบ่สบายว่าซั่นเข้าห้องโรงพยาบาล
ครับ ครับบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าใกล้ถามอาจารย์นะครับ
เพราะว่าเพิ่นเลยบอกว่ามันบ่ควรว่าซั่น
อ๋อครับครับ
ครับถ้ามันเพิ่นว่าถ้าเป็นไปได้ก็บ่ต้องว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมครับครับ
แห่งสร้างแห่งแปลงไปเลยว่าซั่นเขาเขาสิเห็นผลงานของเฮาดอกว่าซั่นเราว่า
ครับบ่เป็นหยังครับ ครับผมครับครับ
ถ้าเฮาเว้าไปเหมือนกับการโอ้อวดเราว่า
อืมครับครับ
หลายอย่างก็รับฟังเพิ่นเว้าเนาะแต่เฮาก็อยากเปิดเผยให้พี่น้องปองไปได้ฟังนะนะ
ครับครับก็ <laughs> ครับก็บ่เป็นหยังครับ
อืม
พี่น้องเพิ่นก็อนุโมทนาบุญแล้วบ่มีปัญหาครับ
บัดนี้ก็เลยถือ เอ๊ะ มื้อนี้ก็เลยไปหาเพิ่นเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยไลน์มาบอกบอกว่าบ่
อืม ครับผม
ถ้าเป็นไปได้ก็บ่ควรว่าซั่นบ่ควรประกาศ
ครับครับครับ
ก็ขอโทษหลายๆแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะแนะนำมาเขาก็บ่อยาก
<laughs> ครับครับครับบ่เป็นหยังพระอาจารย์ครับ
มันสิเกิดการอิจฉามันสิเกิดการนั่นกันนะ
อืมครับครับ
ก็เคยพูดแต่ละมันผ่านๆมามันเป็นจังได
ครับครับผมครับบ่เป็นหยังครับ
เพิ่นก็ปกป้องเฮาไว้
ครับผม บ่เป็นหยังครับ
อ่าเอาสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อืม
วันนี้สอพาโชคมากี่นาทีแล้ว
นี่แหละครับน้อยตะปืดมือนี่ครับ เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาค่ะเอาเงินมาถวายพระอาจารย์
โอ้เหรอไปไหนมาไปดอนปู่ตามาบอก
ก็
ไปดอนปูตาก็ไป
เมื่อวานดอนปู่ตาได้เลขสนุกไหม
โอ้สนุกเลย
สนุกค่ะ
ได้เลขอะไรมาเมื่อวาน
โอ้หลายตัว เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะค่อยถ่ายทำอยู่
อ่า
นี่แหละครับเลขน้อยของตะปืดครับสำหรับมือนี้ครับ ถ้าได้ไปต้องซื้อตะปืดบอกนะ
จ้า
สองแปดสี่เก้าหกสี่
วันนี้คนเดิมมาแล้ว
สี่หกหกสี่แปดสี่สี่แปดสองหกหกสอง เก้าสามสามเก้าเนี่ยทำไมเก้าสามมันมีสองตัวครับ
ครึ่งชั่วโมงมันจะออกอีกเลยครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ครับโอเคครับขอบคุณมากๆตะปืดขอบคุณมากๆครับสำหรับน้อยวันนี้ครับ
จ้า เอาไปเลยนะผมให้
โอ้ครับให้เลยใช่ไหมใบนี้
ให้เลยจ้ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้ายกไปเลยเผื่อผิดพลาด
สงสัยเข้าบนเข้าล่างแล้วทีนี้
จ้า
ให้ทั้งใบไปเลย
จ้าให้
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมคือน้อยของตะปืดมือนี้พี่น้องได้ไปก็เอาไปลงทุนมึงได้ครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟัง ถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ